อ่ะ UFO ไปแล้วใช่ไหม ไม่น่าเชื่อ ปั๊มน้ำมันเรามี UFO คราวนี้มาจัดการร้านให้เรียบร้อยรกมาก เคลียร์ให้หมด รถขยะน่าจะมาได้แล้วนะ รถขยะมาโอเค เร็ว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 รีบไปทิ้ง อันนี้ด้วยทิ้งไปเลย ไม่เอาละ เกะกะ เอาพี่มัดใส่ถุงเลยเหรอ เติมน้ำมันนะครับ แป๊บหนึ่งครับ ไปอย่างเร่งด่วน แน่ซูเปอร์ เติมซูเปอร์เหรอครับ ไม่เติมโซฮอลเหรอ อ๋อ เราได้ lockpick มาจำได้แล้ว มาไข นี่กด A กับ D เพื่อเป็นการหมุน Space Bar เมื่อลงล็อกแล้ว ถ้าเกิดมันไม่ลงล็อกก็ลองมุมอื่นดู โอเค อ๋อ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เดี๋ยว อันนี้ได้ ติด น่า Dust Blow Painting ได้รูปวาด ราคา6เหรียญ นี่ไง อ๋อ นาฬิกาอยู่ในนี้เลยเหรอ โอเค เก็บไว้ก็ได้ มันรก เอ้ย พื้นทำไมสกปรกอีกแล้ว เพิ่งจะกวาดไป ไม่ออก แล้วก็ซื้อ2 shelf ชั้นวางของ ที่วางน้ำดื่ม ตู้หนึ่ง มี snack ด้วย snack มาตู้หนึ่ง โอเค อ๋อ ไม่ต้องรออันนี้ ชั้นวางของมาเลยฮะ วางตรงนี้ได้ กดอะไร ปรับมุม กด Q กับ E ปรับมุม โอเค เรียบร้อย ที่จอดรถ อ๋อ ที่ทรายที่มันกองอยู่ครั้งที่แล้ว คือที่จอดรถฮะ ต้องตักทรายออกก่อน ได้เลย งานเยอะ เดี๋ยวพี่รอนานหรือยังครับ โทษทีฮะ พอดีงานยุ่งมากในร้าน ไม่มีใครมาช่วยเลย ขอบคุณครับ ขับรถปลอดภัยครับผม เติมน้ำมันก่อน แล้วก็ไปขับรถไปตักทรายตรงนู้น ตักอันนี้ บรรยากาศแบบชานเมืองไกลๆเลยนะฮะ ไม่ค่อยมีผู้คน ไม่ค่อยมีรถ นานๆจะผ่านทีนึง คือถ้าเกิดต้องเติมน้ำมันก็เติมที่นี่ที่เดียวแหละ ไม่มีที่อื่นให้เลือก แวะเติมหน่อยไหมครับ น้ำมันที่นี่อร่อยนะครับ ฟรีฮะ อันแรกที่จอดรถ และต้องเสียตังค์ด้วยเหรอ ที่จอดรถของเรา มันควรจะฟรีทั้งหมดสิ ของชั้นวางไม่มีอ่ะ รับสายจาก uncle คุณลุง ก็โทรศัพท์อยู่ตรงนู้น โทรมาแสดงความยินดีนะฮะ ที่ธุรกิจไปได้ด้วยดี แต่ว่าจะส่งของมาให้ในชั้น อ๋อ คุณลุงใจดี แต่ว่าไม่ส่งให้ฟรีหรอก เป็นหนี้ฉันแล้วนะ เดี๋ยวจะส่งใบแจ้งหนี้ไปให้ในอีเมล โลกนี้ไม่มีอะไรที่ของฟรีหรอก หวังว่าจะจ่ายเงินคืนมาได้นะ เอา นี่มันขู่กันเลยนะ Goodbye ด้วย คือคุณลุงจะส่งของมาให้ในชั้นนะฮะ ชั้นวางของ แล้วเราเนี่ยต้องจ่ายเงินกลับไปเดี๋ยวสิครับกำลังคุยอ๋อคุณตำรวจมาไม่ได้ อ๋อสองคนเลย มีจอดรถด้วย เฮ้ยอย่าบอกนะมาซื้อของกันแล้ว มาซื้อของแล้วเหรอ โอ้ยของมาแล้ว มาเร็วมาก เดี๋ยวครับแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งไปนะครับ เติมให้เติมให้ อ๋อ เราต้องหยิบของมาสแกนแล้วก็วางให้ลงนะฮะ กด shift ซ้ายเป็นการเร่ง speed ทำ combo จะได้ทิปอ๋อ โอเคเลย อ่ะฮะ มาตรงนี้ หยิบแล้วก็คิดเงิน อ๋อ โอเค โอเค ขอบคุณครับ เป็นไง คือเอาของมาวางให้เรา แล้วก็เก็บเงินจากเรา เหมือนเป็นแบบค่าคุ้มครองอะไรประมาณนั้น คุณตำรวจครับ มี <laughs> คนขู่ผมครับ ไปไหนแล้วคุณตำรวจคุณตำรวจช่วยหน่อย มีคือคุณลุงอะ uncle เขา ส่งเมลมาขู่ผมครับเขาอ๋อ ต้องไปเช็คเมลใช่ไหมเนี่ย จ่าย loan นี่ไงอุ้ย5,000เลยเหรอ เดี๋ยวสิ เรามีอยู่400บ้าเหอะ อันนี้คือ5,000เลยเหรอ ของที่มาวางเนี่ย สวัสดีครับ5,000โอ้คุณลุงเป็นมาเฟียเงินกู้นอกระบบนี่เอง เราติดเขา5,000เลยฮะตอนนี้ มันมีค่าโอ้โห มี 10%เป็นค่าเขาเรียกว่าเป็นค่าฟรีนะฮะ เป็นดอกเบี้ย10%ดอกเบี้ยด้วย ผมจะมาเปิดธุรกิจของผมดีๆทำไมต้องเจอกับมาเฟียตรงนี้ด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ หยิบมาครับ หยิบมาครับ ผมพร้อมครับ เตรียมตัวครับ เตรียมตัว ฟุบปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ combo combo แล้วจะทิปแหม อ๋อแน่นอน เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ คุณพี่ พร้อมนะครับ ขอทิปเยอะๆนะครับ จะไปจ่ายหนี้ uncle อ่าฮะ โอ้ยพื้นสกปรกลูกค้า เดินมายังไงครับเนี่ย สกปรกมากเลย โอเค คิดเงิน ไปอย่างเร่งด่วน เป็นไง run ธุรกิจคนเดียวทำทุกอย่าง โปร มือโปร นี่ แหมขอบคุณครับ ให้รับโทรศัพท์ ไม่ต้องรู้สึกแย่หรอก เพราะว่าไม่มีทางอื่นแล้ว โอ้โอ พูดเป็นเล่น จริงเหรอ ต้องโทรมาขู่กันเลยเหรอ เฮ้ย what อะไร เฮ้ย โอ้ส่งคนมาทวงเงิน อะไรกันเนี่ย ผมแค่มาเปิดร้านน้ำมัน เปิดปั๊มน้ำมันทำไมต้องเจออย่างนี้ด้วย นี่คืออะไร อย่าบอกนะว่ามาด้วยตัวเอง uncle มาด้วยตัวเองเหรอ คือเป็นลุงเราใช่ไหมเนี่ย หรือว่าเรียกว่า uncle เฉยๆ เป็นเจ้าถิ่นที่แบบ มาเก็บค่าคุ้มครองอะไรอย่างนี้หรือเปล่า โอ้โห แค่ขนมวางที่ชั้นแค่นั้น 5,000 เลยพี่ พี่คิดแพงมากเลย ลุกขึ้นซะ แกต้องทำธุรกิจปั๊มน้ำมันต่อ นี่คือ uncle ลุงเราจริงด้วยฮะ เรียกเราว่าเป็นหลาน เราต้องคุยกัน เมื่อกี้ไม่เป็นความผิดพลาด เหมือนประมาณว่าทำธุรกิจ ใช้แบบความเป็นเจ้าพ่อควบคุม ทั้งเราและธุรกิจด้วยนะฮะ เราสามารถกู้ยืมเงินได้ด้วยนะฮะตอนนี้ ได้เลย คิดดอกเบี้ยเท่าไหร่นะ 10% ถ้ากู้มา 1,100 มีเวลา 24 ชั่วโมงฮะ ที่จะต้องคืน 1,100 โธ่คุณลุง uncle ได้เลยผมจะแข่งกับเวลา 1 วันใช่ไหม 1,100 ไม่ต้องห่วง เครื่องนี้ก็ช้าเหลือเกิน skill เป็นไง ขอบคุณครับ shelf มาวาง ขนม แล้วเราต้องซื้อมาเติมไหมเนี่ย ของ ตกแต่ง 20 บาท โอเค ซื้อ วางไป เอาแค่นั้นแหละครับ เก็บเงินมาใช้หนี้อีก สวัสดีครับ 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 เชิญหยิบของได้เลยครับ ไม่มีครับ ตู้นั้นหยิบตู้ที่มันมีของสิครับ โอเค ข้างในคนกำลังจะซื้อ โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ลบออก นี่ เป็นไง มือเป็นระวิง มือเป็นระวิง โทษครับที่รอนาน ฟึบ มีคนเติมน้ำมันอยู่ข้างนอก เออของกระเด็น โทษที่ระบบนู่น วางของยังไงเนี่ย
What?
What ไม่ต้อง watch เลย วางของยังไง what เอาเร็ว เฮ้ย หมุนสิ เอา รางไม่หมุน รางมันไม่หมุน
What is wrong?
ใจเย็นครับ เขาเติมน้ำมันอยู่ พี่ก็ขับอ้อมไปด้านนู้นได้ไหมเนี่ย ทางก็มีเยอะแยะ ทางมันมีเยอะแยะเนี่ยไปตรงนู้นสิเฮ้ย อ๋อ อัปเกรดแล้ว โอ้เลเวล2เป็นไง เหลือ 16 ชั่วโมงนะฮะ ที่จะต้องคืนเงิน อ๋อ นี่คืออัปเกรดแล้ว อ๋อ นี่ มันขยายร้านขึ้น อันนี้เอาไปทิ้งเลย ทำไมมันมีของด้วย เป็นโรงเก็บของนะฮะ เปิดตรงไหนอะ นี่เหรอ นี่ไง โอ้โห รกมา โอ้โห มีเครื่องดนตรีด้วย เฮ้ย เจ้าหมี ตีกลอง เปิด อ๋อ มันจะมีคนมาขโมยด้วยเหรอ ต้องปิดประตูเอาไว้ ไม่งั้นคนจะมาขโมยของ ผมว่าต้องปิดปั๊มน้ำมันก่อน แล้วก็ไปเคลียร์หลังร้านนะฮะ เดี๋ยว <laughs> เอา <laughs> ลงรถตัวเอง กลับมาเปิดใหม่แล้วฮะ Warehouse จริงๆข้างหน้ายังไม่เต็มเลยนะ เปิดข้างหลังทำไมก็ไม่รู้ อ๋อ นี่ไง ทีนี้ก็จะมีส่งของแล้ว สต็อกของตรงนี้นี่เอง โอเค รอรถ ขนของมาส่ง ไหนอะเอาของลงไง เปิดตรงนี้ หยิบมา แล้วก็ไปวาง ใช่ไหม เรียบร้อย ขอบคุณครับ เหลือเวลาอีกเท่าไหร่ หมดเวลาแล้ว <laughs> โทรศัพท์มาแล้ว เอ๊ะ อย่าไปกลัวมัน โอ้โห โอ้โห จอดหลังร้าน ไม้เบสบอลมา อยู่ โอ้โห ทุบร้านเรา แล้วจะขายของยังไงเนี่ย Popularity -100 ร้านพังไหม ส่งมาเฟีย มาทวงหนี้ พังร้านเรา แล้วเขาต่อเวลาให้เราไหม ไอ้1,000ที่กู้ไปเมื่อกี้ เอ้า แล้วตกลงคือเราไม่ติดแล้วเหรอ เนี่ยเราไม่ต้องจ่ายแล้วฮะ แต่คือเหมือนเสียสินค้าไปแล้วก็ ของพังนะฮะ เสียความ popular ด้วย แต่ไม่ต้องจ่ายเงิน โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ